มาแล้วฮะสีสันโซเชียลนะครับถ้าหากว่าพูดถึงการทำมาหากินสมัยนี้ มันต้องอยู่ในโลที่มันถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็เหมาะสมนะมิวนะ
location สำคัญมากนะพี่ก๊อฟ
สำคัญสำคัญ
อืม
ถ้าหากว่ามิวอยากจะจับปลา ไปที่ไหนอ่ะ
ค่ะ ก็ต้องริมน้ำอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อยากจะทานปู
ก็ต้องไปทะเล
นี่เหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะ
นี่เขาก็อยากกินผักต้องไปที่ไหน
อืม ผักก็ไปตลาด
ไปตลาด ถูกแล้วถูกแล้วแต่ว่าบางทีมันกว้างไงเดี๋ยวมันก็จะมีร้านขายไก่ขายหมูขายอะไรเยอะแยะนะ
อ่า อืม ค่ะ
มันต้องระบุที่
เอาเหรอต้องพุ่งไปเลย
นี่แบบนี้เลยนี่ฮะ
ค่ะ
นอนพุ่งไปเลย
ค่ะ
แล้วนอนอยู่ตรงนั้นไปเลย
ค่ะ
ไปดูครับ
เลือกได้เลยจ้า 20 20
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว <laughs> ให้อาหารโค อุ้ยมีลูกด้วย
คุณผู้ชมฮะภาพที่เห็นนี่ไม่ใช่สวนสัตว์นะ
นึกว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวให้คนให้อาหารโค
ไม่ใช่สวนสัตว์เปิดนะย้ำก่อนนะแต่ว่าน้องเขารู้ไงนะฮะบางวันก็เดินมาบางวันก็ยืนบางวันก็นั่งบางวันก็นอนนะฮะมาแบบนี้ครับรู้ว่าผักอยู่ไหน
โอ้ย
เนาะมีคนไปแซวเต็มเลยบอกว่าเอ๊ะเอาจริงๆนะ หรือว่าแม่ค้าเลี้ยงไว้ อันนี้มันการตลาดหรือเปล่า
ให้ซื้อผักแล้วเอาไปให้โค
ถูกต้อง คนไปวิเคราะห์กันนะฮะคนืดูคลิปนี้ไป
อ ม
1.5 ล้านวิว บอกว่า
โอ้ย
ทำไมน้องฉลาดขนาดนี้เนาะ
และน้องวัวทรงดีมากเลยนะคะสวยแบบแล้วพาลูกมาด้วยอ่ะสำคัญ
เห็นไหมดูสะอาดสะอ้าน เนี่ยดูดิหน้าตาน่ารักไหม
ตัวเล็กมาด้วยอ่ะ เจ้าตัวเล็กน่ารักเลยอ่ะ
คงบอกลูกกันเนาะไปลูกบุฟเฟ่
ค่ะ
บุฟเฟ่
เออ
มาแม่พาไปเลี้ยงนะลูก
แล้วถ้าเราเป็นแม่ค้าขายผักเราก็ต้องใจดีให้เขากิน
ใช่ ถูกต้อง
แล้วถ้าเขากินหมดแผงเลยอะพี่กอฟ
จน <laughs> นี่ไงแม่ค้าคงใช้วิธีมองไปหาลูกค้าแล้วก็
ค่ะ
ซื้อหน่อย
อืม
ช่วยหน่อย
ลูกค้าก็น่ารักเนอะ
โอ้
ก็ซื้อแล้วเอาไปให้วัว
เนี่ย
เพราะโคกินอะไร
ไม่รู้ <laughs> มองไม่ชัดอะไรอะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว หมายความว่าชีวิตจะแข็งแรงยืนยาว
อ่า
คุณมาเชื่ออะไรผมเนี่ย <laughs> มาเนี่ย
นึกว่าจริง มั่วเหรอ
<laughs> น่ารักนะ
เออน่ารักน่ารักค่ะ
ใจดี ใจดี
แล้วก็คือเข้าใจด้วยว่าต้องพาลูกมา
อือหือ
คนจะยิ่งแบบเห็นใจอยากให้กินเยอะ
ตัวเรียกแขกเลยนะ
ๆเนอะเนอะ
เอ็นดูอุ้ยน่ารัก
ตัวเด็กมันน่ารักเนาะ
ยิ่งซื้อใหญ่เลย
อืม
เออ
อ้าวส่วนตัวนี้ก็น่ารักน้องแมวค่ะทาสแมวต้องดูคลิปนี้ค่ะคือน้องแมวเนี่ยโดนพ่อดุ
ครับ อืม ฮะ
แล้วเขางอนแต่แม่แมวก็บอกว่าทำไมแม่ดุไม่เห็นเป็นขนาดนี้เลยพ่อดุต้องอุ้ยอะไรจะขนาดนั้น
อ้าว เออ
ลองดูค่ะ
ฮะ
โอ้มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอลูก
คือแบบสำนึกผิดไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหหน้านี่ชิดเข่าเลยใช่ไหม
โอ้ย
นี่ซับน้ำตาอยู่ใช่ไหม
น้ำตาไหลหยดแม่หยดแม่
โอ้โหโอ้โหนานด้วยนะ
ใช่
ไม่ไปไหนเลยนะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
แล้วพ่อก็หันมายิ้มเห็นไหม
เออ
คือพ่อดุ
เหมือนทำสำเร็จ
ดุนิดเดียว
เออ
ดุครั้งเดียว
ครับ
เป็นขนาดนี้
เขาดูอะไรไปอ่ะ
โอ้เขาดุเฉยเลยไปงับแข
โอ้โถ
น ไปงับแขนพ่อ
น้องหมั่นเคี้ยวแหละ
พ่อก็เลยดุ
โอ้
แต่แม่ก็แอบน้อยใจไง
ฮะ
โอ้ยทีแม่นะไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
โอ้เหรอ
ไม่เห็นจะสำนึกขนาดนี้เลย
โอ
คนก็เลยมาคอมเมนต์กันเยอะนี่เห็นไหมงับแขนพ่อไปทีนึง
้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้อุ้ยขอโทษ
ขอโทษ
โอ้โหโอ้ก้มหน้าเลยอ่ะ
สำนึกผิด
อู้ตายแล้ว
โอ
โอ้ยมองหน้าด้ว้ย ขอโทษมันไม่ไหวจริงๆเธอ
อ๋อแต่พ่อยังบ่นไง
โอ้โอ้อ้าวนี่บทเสร็จแล้วก็โอ้โหไง
อื
โอ้
ม
โอ้โถเอ็นดูลูกเอ้ย
เอ็นดูมากเลยอ่ะ
แหมก็แขนพ่อก็ขาวอยู่อะเนาะ
<laughs> รอยสักเพียบเลยนะ
<laughs> โอ
คน้ก็ไปเม้นไปแซวนะคะ
ย ฮะ ฮะ
แม่ป้อนอาหารแทบตาย
โอ้
สุดท้ายรักพ่อ
โอ้
แต่ทำไมทุกบ้านเป็นอย่างนี้คะมิวไม่เข้าใจเหมือนกัน
ออกเป็นแบบนี้เหรอ
เป็นบ้านมิวก็เป็นมิวทำทุกอย่างเลยนะพี่กอฟ มิวตักอือตักฉี่ล้างถ้วยข้าวล้างถ้วยน้ำล้างน้ำพุให้ขนม
ฮะ
สุดท้ายรักพ่อ
ผมขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ๆพิธีกรหญิงของผมก็ระบายความในใจพรั่งพรู
<laughs> พลังพลูอยู่ๆพลังพลู ทำทุกอย่างจริงๆ สุดท้ายรักพ่อ
คือเหมือนแบบเราทุ่มเททุกอย่างแล้วอ่ะ
ใช่ นี่พูดเป็นน้ำตาจะไหลนะนี่คือน้ำตาคลอเลยนะ
คุณต้องทำใจเป็นธรรมชาติของเขา
เหรอคะบ้านพี่ก๊อฟเป็นไหมคะ
บ้าน อย่ามาสะกิดดิ มันกระแทกใจ เอาเวลาหมดแล้วคุณโทรมานัดผมใหม่นะ ผมเป็นจิตแพทย์ใช่ไหม
ให้ระบายเนาะอยากระบายมากเลยเรื่องนี้โอ้โหอัดอั้น
เอาเวลาหมดแล้วฮะ
ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ